เฮ้เฮ้เฮ้สวัสดีครับ ตอนนี้มาอยู่กับผม HastGame บางปอนก็กลับมาแล้วนะครับ กับ game fnaf ucn หรือ Ultimate Custom Night นะครับ หลังจากที่จบกับภาค ห้า รู้สึกว่าเออภาค ห้า นี้มันตอนแรกมันจะยากเนาะ ตอนนี้มันก็ง่ายเออแก้ปัญหาจนเสร็จสิ้นนะ แล้วก็ต่อไป <laughs> ภาคต่อไปนี่โอ้โหก็จะหนักหนามากนะ ภาค หก นั่นเองนี่ โอ้โห คือตัวละครแบบมันเยอะมากนะ แล้วก็ผมไปดูช่องที่ว่าเออวิธีรับมือยังไง ไปดูช่องของพี่แบงค์กาโม่ไง เออ แล้วปรากฏว่าก็ต้องมีกลยุทธ์ใหม่เนาะ เออ พี่แบงค์นี้เล่นเก่งเนาะ ไอไอ ucn เนี่ย FNAF ภาคหกมันยังไม่โดน jump scare เลยนะ อ่ะ โอเคมาเข้าเรื่องกันนะครับ อ่ะ ตัวแรกก็คือ Trust and the Gang อันนี้ยังไม่บอกนะ มันจะมาแบบกวนตีนนะ มันไม่มีอะไร Helpy เนี่ยทำการใช้แตรเนี่ย โอ้โห กดเสียงดัง แล้วก็ส่วน Happy Frog มิสเตอร์ Hippo Pig Pad Net Bear และ All White Elephant เนี่ย มันจะอยู่ในช่องแอร์ในในท่อระบายใน Dark System ไง ให้ทำการเปิดเสียง อ่า เปิดเสียงเสร็จแล้วแล้วก็เปิดความร้อน Rockstar Freddy ให้หาเหรียญแต่ว่าเปิดความร้อน ส่วนบอนนี่ อันนี้จะหนักหน่อยนะ หากีตาร์ เอาจริงๆกีตาร์มันไม่ได้ มันไม่ได้หาแบบยากๆหน่อยนะ เออ มันก็จะหาง่ายเนาะ เออ รีบเปิดนะ Rockstar Chica กลัวไอ้ป้ายกันลื่น โอเค ป้ายลื่น อันนี้ไม่ต้องกดนะ เพราะว่ามันจะอารมณ์เสีย ส่วน Music Man เนี่ย มันจะอยู่ด้านหลังคุณแล้วทำการตีฉาบนะ ถ้าหากว่าเสียงมันเปิดให้ทำการปิดเสียง เอลชิปเป็นโฆษณา อันนี้Funtime Chica จะเป็นถ่ายรูปเนาะให้ตาลาย ส่วนโมเตนเฟรดดี้ช่องแอร์โอเค อันนี้รู้แล้วนะ อันนี้อยู่เอ่ออยู่ตรงหน้าทำการช็อตมันนะครับ ส่วนอัฟตอนนี้มันจะมาครั้งเดียวนะทำการกดปิดช่องแอร์เลฟตี้นี่อันนี้หนักหน่อย เออมันจะไม่ได้หนักนะ ให้ทำการเปิด music box อ่ะโอเค เออ เดี๋ยวผมลืมไปนะ ปรับยี่สิบก่อน โอ้โห เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่น เดี๋ยว เอาอันนี้ออกก่อน หนึ่งร้อยสองโอเค ไม่ดิ เอาให้หมดดีกว่านะ เออประหยัดดีกว่ามา มาออวาย Rockstar Freddy นี่ โอ้โห Rockstar Chica โอ้โห ไม่รู้ว่าจะ ไม่รู้ว่าตายไหมนะ เออ ผมคิดว่าน่าจะตายแหละ เพราะว่าละครแม่งเยอะกว่าที่ผมจะโรนเนาะ เออ อ่ะ ก็ไม่เป็นไรนะ มา โอเค พร้อมหรือยัง เดี๋ยวไปดูรับมือก่อน อันนี้ให้กดหนึ่งสามสี่ หนึ่งสามสี่ แล้วก็เวลาปิดก็ต้องกดเลขหกโอเค อันนี้ power generator อ่าหนึ่งสามสี่อย่าลืมนะ อย่าลืม อ่ะ ไม่รู้ว่าตายไหมถ้าตายนี่ก็โอเค แล้วแต่ของผม มา ก่อนอื่นทำการเปิดเสียง โอเค เปิดพลัง generator ไว้ เฮ้ย ล็อกสตาร์จิก้าอย่าลืมอย่าลืม อืม โอเค เฮ้ย ปิดเสียงปิดเสียง ปิดเสียงก่อน อุ้ย มาแล้ว เลขหกปิดใช่ไหมโอเค โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง ประหยัดพลังงานก่อน เฮ้ย โอเค ปิดแล้ว โอเค ปิดแล้วไม่ต้องตกใจ โอเค ไม่ต้องกดแล้วซื้อ โอ้ย ตาลายใจเย็นก่อน ปิดก่อน โอ้ย มือไปโดน เอส เปิดกล้องอ่ะ โอ้โห แล้วไอ้บอลนี่มันก็มา เอาใหม่ เอาใหม่ บอลนี่ไม่มาเลยนะ โอ้ ปัญหาใหญ่มาก เดี๋ยวผมซื้อไอเดคคอนดีกว่ามา ไม่เป็นไร ไอเดคคอนนี่ก็ไม่เป็นไรนะ เปิดเสียง เพราะไอ้ช้างมัน มันไม่ได้ต่อต้านเสียงเนาะ มันไม่สนใจเสียง ระวังด้วยนะ กดเลขหนึ่ง generator ไว้ มาแล้ว อืม โอเค ช็อตแม่ม โอ้ย เรียกคนโทรมา เปิด music box ก่อน ตอนนี้เลย กีตาร์อยู่ไหนวะ เจอแล้ว โอเค โอเค เรียบร้อย ไปนี่ก่อน ไปนี่ก่อน โอ้ย โอ้โห ล็อกสตาร์ชิก้ามา วู้ เผลอได้ไงวะ เดี๋ยว โอ้ ไม่นะ เล่นยากว่ะ โอ้ เริ่มยากขึ้นแล้วนะ เออ ผมว่า เริ่มยากขึ้น เมื่อกี้ผมพลาดไอ้ Rockstar Chica ผมว่าน่าจะสลับดีกว่า เออ เล่นยากอ่ะ โคตรเจ๋ง แม่งเล่นยากชิบหาย โอเค พลังงาน อ๋อ พลังงานไม่ทำงาน โอเค อ๋อ ลืมไป เปิดเสียง เปิดเสียง จะไปทำไม เฮ้ย อย่าให้บอนนี่มา ไม่เอา ไม่เอา อย่าลืม อย่าลืมจับครับ
Please deposit five coins. Thank you for depositing five coins.
เดี๋ยวนะ อุ้ย เกือบ ว้าย อย่าต่อเกือบ เกือบตาย เดี๋ยวรอแป๊บ โอเค เดี๋ยว รออย่างนั้นก่อน สี่ โอเค
Please deposit five. Thank you for depositing five coins.
เดี๋ยวรอ ประหยัดพลังงานก่อน ขอให้ชนะ สาธุ ประหยัดพลังงานก่อน โอเค เดี๋ยวรอ
You are attempting a trick. Thank you for depositing five coins.
อ่า สลับไป ดูสิ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไม่รู้ว่าจะชนะจริงหรือเปล่า เดี๋ยวลองดู มาลุ้นกัน อืม โอเค ปรับความร้อนไว้ ดีนะบอดี้ไม่มา เฮ้ย กลับ เดี๋ยวจะไปหนึ่งไปหนึ่งขอชนะ สาธุ กูขอชนะ ง่ายไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปหนึ่ง ชิก้ามาป่านนี้แล้ว อืม โอเค เฮ้ย ชนะแล้ว เฮ้ย ง่ายไหม เดี๋ยวนะ เออ โอเค ง่ายจริงๆ โอเค ดีนะบอลนี้ไม่มา สี่ โอเค เร็วเข้า เร็วเข้า จะจบแล้ว Come on ง่ายมากนะ โอ้ย จบสักที เร็ว ว้าย แม่งเลย เฮ้ย เดี๋ยว
That'll teach you for trying to trick this old bird.
โอ้ ยอีกอบตาที่เก้าโอ้ยตีหกขี้โกงอะไรของมันเนี่ย What โอ้ยอีเชี่ยเกือบชนะ แม่งตลกร้ายเฉย เอาไม่มา ก่อนอื่น โอ้แม่งเอ้ยเกือบชนะจริงๆ เศร้าไป Dark System อย่าลืมนะ อย่าลืม มึงอย่าลืมนะ อุ้ยเหี้ยเกือบตาย
You, you are attempting to. Thank you for depositing five coins.
แป๊บนึงประหยัดพลังงานก่อน โอ้โห แม่งจบอย่าง <laughs> แม่งโคตรตายเฉย ไอ้กอฟตาเอ้ย แม่งตีหกซะด้วยกงไปไหน ห้ามไปกดไอ้นกนะ
Please deposit five coins. Thank you for depositing five coins.
กดเลขสี่ปรับอุณหภูมิสูง ถ้ามันจอดำทำการอย่าลืมไอเอาไอ้ป้ายกันลื่นนะระวังด้วย
You, you, you are attempting, you are attempting to, you are attempting. Thank you for depositing five coins.
สุดยอด เฮ้ย music box ลืม
Please deposit. Thank you for depositing five coins.
โอเค ตีสามแล้ว เฮ้ย เหมือนมันง่ายใช่ไหม โอเค เดี๋ยวรอไว้ก่อน เฮ้ย โอ้ เลฟตี้ โอ้ย เหมือนมันจะง่ายใช่ไหม ไอ้เลฟตี้มา <laughs> โอ้ไม่เอ้ย เหมือนจะง่ายใช่ไหม แต่ไอ้ความยากมันยังเผลออยู่ ผมลืม มันไม่ได้ยากไง แต่ว่าผมมันลืม โอ้ย Dark System ตั้งวางไว้ซะ เลฟตี้จะมาตอนเปิดกล้องนะ ระวังตัวด้วย โอเค อย่าลืมเปิด music box นะจ๊ะ
Please deposit. You are you. Thank you for depositing five coins.
โอเค เตรียมตัว มือมันโรนหน่อยนะ เพราะไอ้อัฟตอนก็มา
Please deposit five coins. Please deposit five coins. You are attempting to trick me. You thank you for depositing five coins.
โอเค อุ้ย เกือบ อุ้ย อัฟตอนนี้กูระทึกมาก อืม นะ ระทึกจริงๆ
You are attempting to thank you for depositing five coins.
โอเค เดี๋ยวฟังดีก่อนนะ โอเค เปิด music box อยู่ เพลงยังอยู่ ต้องเปิดทิ้งไว้
Thank you for depositing five coins.
อืมโอเค ตีสาม ประหยัดไว้ ประหยัดไว้ ระวังนะ อย่าให้เผลอนะ จับตาดีๆไว้ เพราะว่าผมมันลืมนะ ผมลืม ลืมตัว ลืม
Thank you for depositing five coins.
จ้อยชิก้ามันมาต่อยโฆษณา โฆษณามาปั๊บอันนี้ก็มา ชิก้าในฟันทาเนี่ย อืม ประหยัดพลังงานไว้
Please deposit five coins.
อืมเพื่อความปลอดภัย
You are attempting to You you are attempting to Thank you for depositing five coins.
โอเคตีห้ามาตีห้าอย่าให้พลาดนะอย่าให้พลาดอย่าให้พลาดนะห้ามอีกพลาด เมื่อกี้ล็อกสตาร์ชิก้าเมื่อกี้ชนะโว้ยเออเฮ้ยชนะสักที โอ้โห high score ก็มา สุดยอด เอ้ยโอเค มันก็ง่ายนะ แต่ว่ามันไม่ได้ยากหน่อยนะ แต่ว่าผมมันลืม เออ ผมก็ลืมนะ เออโอเค อ่ะ Fantastic ก็มา โอ้โห อืม Fantastic ก็มา มี cutscene อะไรอีกไหม โอเค ดูสิ นั่น โอเค cutscene ก็มา โอ้โห ทอชิก้า the high school เย่โอเค โอ้โห โรงเรียน FNAF
Dear Diary, yesterday was so amazing, and I met such a wonderful guy.
อืม
But I don't think it was meant to last, for my heart belongs to another. He's so amazing and strong and so, so cute.
โห
I've been thinking about him all day, and I think he's really into me too.
คงมันน่ารักมาก เออเอ้า ผมลืมภาคไปนะ
He's the only one for me.
เพราะว่าผมดูรูปลักษณ์ของทอชิก้านี่โอ้
Just know it.
โหสวย
And I know just how to get him.
และ และเขาจะอยู่กับฉัน เอานักเรียนทุกคน เข้ามาเรียนได้แล้ว
Look at that top hat. That amazing top hat.
โอ้โห มีผู้ชายโคตรจะ หล่อมา
He'll be mine by the end of the day.
ก โอ้โห เฟรดดี้
I just know it.
เฟรดดี้ บอกเธอเป็นอะไร ฮะ
I told him that I needed help with my homework. But once he's there,
เออ แต่ว่าต้องช่วยทำกัน บ้านหน่อย
I'll have him. And once I have him, he'll be mine forever.
แต่ว่าฉันมีความสุข แล้วก็อยู่ที่ไม่เคย หรอก
There is only one thing that could possibly go wrong.
กระเป๋าก็คือฟ็อกซี่เนาะ ตัวติดตามตัวต่อไป ผมพลาดอะไรวะเนี่ย ผม อันนี้ผมพลาดมั่วนะจริงๆ ขออภัยนะ ขอโทษนะ จังไม่เป็นไรนะ โอเค จบกับ จบ ตอนจบจริงๆนะ โปรเตเหมือนคาซัมไนท์กับภาคหก เออ ไอ เอาจริงๆ มันไม่ได้ยากนะ แต่ว่า เพราะว่าเนี่ยผมมันก็ลืมแบบลืมตัวละครว่าเผลอ เออ ลืมแต่ว่ามันก็ยังตายอยู่พอดีนะ เออโอเคนี่ไง ตัวละครเยอะนี่ผมคิดว่ามันยากแต่ เออทำไมมันง่ายวะเออ มันดูง่ายนะ อ่า โอเค อ่า นี่ครับ นี่สามพันหกร้อยแต้มนะ โอเค ไว้แค่นี้นะครับ โอเค ถ้าใครกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกว่ามันจะจบไวไปไหมเนี่ย เออ เดี๋ยว เดี๋ยว part หน้า เดี๋ยวจะมาทำ Easter egg กันนะครับ แต่ว่า อ่า อันนี้ Ultimate Custom Night ตอน part จบจริง ๆ นะ แต่ว่ามีจะมีตอนพิเศษนั่นก็คือ อ่า Golden Freddy นะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับ กับ Easter egg นะครับสำหรับวันนี้แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ฝูงสุดหล่อเฟี้ยว <laughs>